สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะมื้อนี้ตาลได้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะพี่น้องร้านเก่าร้านเดิม ตาลติดใจตาลเลยซื้อมากินอีกค่ะ อันนี้ตาลปรุงรสเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาไปเวฟมาสดร้อนจั่งแซ่บ เพิ่นใส่มาให้ทั้งอันมีน่องค่ะ ก็มีคอ มีคอมันค่ะ คอเป็ด เมื่อกี้ตาลบอกก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด้อพี่น้อง ถ้าว่าไก่ตาลขอโทษเด้อจ้ะ แล้วก็มีซี่โครงต่างๆพี่น้อง อืม มีปีก มีหยังซี้จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เสียใจบ่มีเลือด ตาลมักกินเลือด อืม ปรุงเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ อืม มาค่ะ เจอกันหน้าโต๊ะเลยจ้ะ พร้อมรับประทานแล้วจ้าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านเดิม ติดใจก็เลยใส่อีก ก๋วยเตี๋ยวเป็ดภาคสอง ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอามาอุ่นอีกรอบนึง สดร้อนๆมันยังแซ่บ เสียดายบ่มีเลือด มาจ้ะ เริ่มต้นด้วยเส้นหมี่เรา สดน้ำโกโก้แต่เพิ่นให้เนื้อหลายกว่ามื้อนั้นเนื้อเป็ดเปื่อยดีมากปรุงเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ อร่อย คอมันจ้ะ อืม อืม อันนี้เป็นตีนจ้ะ เป็นส่วนของตีน ตีนเป็ด ละลายในปาก ตุ๋นมาตั้งแต่รุ่นอาโกวะดิ ก็เลยเปื่อยเลย แต่มักสดน้ำมัน คอไก่ กินหนังด้วยอร่อย ปกติตันบ่ค่อยมากินหนังไก่ หนังเป็ดเนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยแซ่บมันดี อืม ละลายในปาก เมื่อกี้ต้นคลิปถ้ามีเสียงทีวีเข้าขอโทษนะพี่น้องลืมปิด <laughs> มื้อนั้นตันเปิดแฮร์รี่พอตเตอร์ มันเป็นพากย์ไทยเดะ ตันเบิ่งแบบพากย์ไทย ติดลิขสิทธิ์ <laughs> งงเลย คอเดี๋ยวพี่น้อง คออันนี้มันเป็นตาย้าน เอาชิ้นอื่นก่อน โอ้ย ขอโทษนะคะ พี่น้องเบิ่งความเปื่อย พักโฆษณาก่อน คลิปนี้ตันอัดจากกินนั่น อิหยังก็ ผัดเผ็ดกบไปพี่น้อง ยังบ่ย่อยย่อยดีดอก แต่ว่าคิดอยากอันนี้ต่อ มื้ออื่นวันหยุด เดี๋ยวจะพาหมาไปขี่รถเล่นอยู่พี่น้อง ขี่มอไซค์ ขับ ขี่รถยนต์บ่มักกัน มักขี่มอไซค์ เพราะว่ามอไซค์ได้เห็นวิวได้ยินเสียงแล้วก็ได้แบบตากลมแหมพี่น้อง หมามักกว่า พอ พอขับรถยนต์ก็หลับอย่างเดียว ซึมซึมกัน หมาสายแว้นมาเดี๋ยว <laughs> ชอบแว้น กินแบบพี่น้อง อันนี้จะเอาไปแทะต่อ เบิ่งโทรทัศน์ไปแทะไป กำลังเบิ่งละครไซโศก อยากดูพี่ชาย เพิ่นได้รับรางวัล จากละครเรื่องนี้หลาย ก็เลยสิเบิ่ง เคยเบิ่งแล้วพี่น้อง จำเนื้อเรื่องได้คร่าวๆ แต่ว่าอยากเบิ่งอีก ชอบพี่กวางกมลชนกแหละ กวางกมลชนกนี่เบิ่งตั้งแต่เราบ่ทันได้ลูกได้ผัว ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อย จนเขามีลูกอะ แล้วเราก็หายไปพักหนึ่ง ช่วงเราหลังแต่งงานมั้ง ก็เห็นกลับมา แล้วก็เล่นละครยาวเลยพักนี้ แต่ก่อนดันมักเลาที่เลาเล่นนางเอกตอนเลาสาวๆอะสวย อันที่มักกวางกมลชนก ปิ่นเก็จมณี ที่ตาลเบิ่ง แต่ก่อนสิเล่นช่องห้า ช่องห้าสิมีละครหลาย สามห้าเจ็ด แต่ว่าตาลสิติดละครช่องห้า เพราะว่าช่องห้าอยู่ร้อยเอ็ดชัดที่สุด อยู่ใกล้ มันใกล้เสาสัญญาณหรือหยังบุพี่น้อง ช่องสาม บ่ชัด ช่องเจ็ดพอเบิ่งได้ บางเทื่อช่องสามก็เปิดบ่ได้เลย สมัยก่อนทีวียังเป็นสมัยแบบ กดมีปุ่มศูนย์ อันเลขศูนย์ถึงเลขเก้าอะ กดเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดที่กดแปะแปะแปะทีละช่องอะพี่น้อง พัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็มีรีโมท แต่ว่าก็เป็นจอตุตู้คือเก่า อืม โอเคพี่น้อง แต่ว่าบ้านป้าตานะ เป็นระบบหมุนพี่น้อง แล้วก็อืมระบบหมุนแล้วก็ตาลก็เคยเห็น รุ่นที่มันบ่แม่นจอสีก็เคยเห็นจ้ะเห็นแบบบ้านอื่นบ้านหมู่จั่งซี้แต่ว่าบ้านตาลทันสมัยขึ้นมานิดนึง คือแบบ กดแบบที่ตาลบอก แต่ว่าบ้านป้าตาลเป็นแบบหมุนตาลลองไปหมุนเล่นมันว่าเออคลาสสิกดี แต่ว่าทุกมื้อนี้บ่มีให้เห็นแล้วล่ะ เด็กน้อยสมัยนี้ก็คงสิบ่รู้จักแล้ว เทปซีดีตาลทัน เทปสิเป็นรุ่น เป็นรุ่นอ่าลูกป้าตาลตาลสิ ใหญ่มากับลูกป้า ย่าเพิ่นเลี้ยงใส่กัน เพิ่นเป็นวัยรุ่นตาลเป็นเด็กน้อย แต่ว่าตาลก็ทันอยู่ ตาลเห็นอั่นพี่สาวตาลเพิ่นเปิดตาลก็ไปฟังนำจั่งซี้จ้ะ แต่ว่าพอช่วงตาลเป็นวัยรุ่น ตาลทันซีดี เป็นเพลงซีดีจ้ะ อืม อยู่ซื่อก็ได้มาเข้ายุคเก้าศูนย์เนาะ ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามเช่นเคยค่ะ กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามตาลตาลก็ฝากกดติดตาม หรือว่าผู้ใดที่กดติดตามแล้วยังบ่กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าบางทีอาจสิเกิดการปิดกั้นมากขึ้นของระบบ คลิปมันอาจสิบ่โชว์เนาะ ก็เลยอาจสิบ่รู้ว่าตาลลงคลิปใหม่ค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย